สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามชม ช่องสวนสบายสบาย อยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นเช้าของวันที่ 14 เมษายน 2565 ครับ ตรงกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ เป็นปีใหม่ไทยครับ สวัสดีปีใหม่ ขอให้เพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายสบาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ให้สมปรารถนา ร่ำรวยเงินทอง ไม่เจ็บ ไม่ไข้ ไม่จน สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อายุยืนยาว มีความสุขกับการใช้ชีวิตไปในแต่ละวันนะครับเพื่อนๆ ทุเรียนของสวนสบายๆก็คงจะมีความสุขครับ <laughs> แตกยอดเอา แตกยอดเอา <laughs> แตกแล้วแตกอีก แตกอยู่อย่างนั้นล่ะครับ ถึงแม้จะเป็นต้นที่ เคยประสบปัญหาไม่โตไม่แตกมาก่อน อย่างเช่นต้นนี้นะครับ อู้ยเหลือง <laughs> เมื่อตั้งแต่เริ่มปลูกจนถึง 5-6 เดือน ถ้าเพื่อนๆติดตามชมคลิป ย้อนหลังของสวนสบายๆนะครับ ต้นนี้เนี่ย รื้อโคน กวาดโคนออก กลัวว่ามันจะมีปัญหาที่ระบบราก รื้อโคนให้เหลือเพียง ระดับพื้นหน้าดินเพียงเสมอราก เสร็จแล้วก็ดูแลตามปกติ จากที่เคยเหลือง ไม่โต ตอนนี้เนี่ยอุ้ยแตกยอดซะ ดูเพื่อนๆโอ้ย <laughs> แตกอย่างสวยงามทีเดียวครับ ส่วนสูงก็ประมาณ1เมตร50 เซนแล้วครับ วันนี้เข้ามารดน้ำที่สวนสบายๆครับ หลังจากใส่ปุ๋ยอินทรีย์ไปต้นละประมาณ 15-20 กิโล ผมก็ต้องคอยมาสังเกตมันนะครับว่า ผลกระทบที่เกิดขึ้น จากการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ที่ทำขึ้นเองนะครับ จะเป็นบวกหรือเป็นลบ <laughs> เราก็ต้องคอยสังเกตมันนะครับ ว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมในการที่เราใส่ปุ๋ยอินทรีย์ในปริมาณที่มากขนาดนี้นะครับ ตอนนี้ผ่านมา3 วัน 4 วันแล้วครับ ก็ยัง ปกติอยู่ครับเพื่อนๆ <laughs> รดน้ำไปด้วย ตัดแต่งกิ่งทุเรียนไปด้วย บางต้นเนี่ยผมจะตัดยอด แต่ก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก ตัดดีไหมไม่ตัดดีไหม <laughs> เพราะสวนแห่งนี้นะครับก็ตัดไปหลายต้นแล้วครับ ตัดยอด เมื่อต้นของทุเรียน ตรงบริเวณโคน มีขนาดเท่ากับกระป๋องกาแฟ ผมก็จะตัดยอดมันนะครับ เพราะ ระยะความสูง ที่ประมาณ2 เมตรครึ่ง ประมาณนั้นนะครับ บริเวณส่วนยอดจะมีความโตของ ยอดลำต้นนะครับ ใกล้เคียงนิ้วก้อย ตัด ยอดในความโตประมาณนั้นเนี่ย ทุเรียนจะไม่แตกยอดใหม่ แต่จะเลี้ยงกิ่งข้างผลักดันขึ้นเป็นยอดธง ต้นนี้ก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ไปเยอะทีเดียวครับเพื่อนๆ ก็ปกติสวยงามดี <laughs> นอกเหนือจากมาตัดแต่งกิ่งรดน้ำทุเรียน โอ้ต้นนี้สวยสวยสวย <laughs> บางทีก็ ตัดมะละกอไปด้วยครับ มะละกอมันหมดอายุแล้วครับ <laughs> ตัดเลยครับ ตัดเพื่อให้มันแตกมาใหม่นะครับ นี่ มีดผมคมทีเดียวครับ <laughs> มีดคมหรือว่าคนแรงดี <laughs> ผมจะตัด ต้นมะละกอเนี่ยให้เหลือความสูงประมาณ50เซนนะครับจากพื้นดิน มันจะได้แตก กิ่งออกมาใหม่นะครับ และก็จะให้ผลผลิตได้อีกรอบนึง <laughs> นี่ครับตัดประมาณนี้ นี่เรียบร้อย แรงดี <laughs> โอ้ผมตัวใหญ่นะครับน้ำหนักเป็น100 กิโล เพราะนั้น แรงจะเยอะครับ <laughs> ต้นนี้ก็ โคนต้นทุเรียนนี่โตเป็น ใหญ่กว่ากระป๋องกาแฟแล้วครับ เดี๋ยวหาเวลามาตัดยอด <laughs> อากาศร้อนมากเลยครับผมดู บริเวณหน้าโทรศัพท์ แสดงอุณหภูมิไว้31องศาครับเพื่อนๆ31องศาเซลเซียส ร้อนทีเดียวครับ โอ้ จะปิดน้ำครับ <laughs> เดินเลย จะปิดน้ำแล้วไปเปิด อีกชุดหนึ่ง โอ้ย ต้นนี้เนี่ย <laughs> จะตัดยอดดีไหมเนี่ย ผมคิดไว้ว่า นู่นยอดมัน3 เมตรแล้วครับตอนนี้เนี่ย คือผมยังชั่งใจอยู่นะครับ จะเว้นไว้สัก2ต้นดีไหม <laughs> ให้มันโตไปโดยที่เราไม่ต้องตัดยอด เพื่อจะได้ศึกษาเรียนรู้ เปรียบเทียบ กับต้นที่เราตัดยอดไปด้วย ต้นนี้ตัดยอดลักษณะของทุเรียนจะเป็นแบบนี้ อีกต้นหนึ่ง ไม่ได้ตัดยอด ลักษณะของทุเรียนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง น่าจะเหลือไว้สัก ต้นสองต้น ไม่ต้องตัดยอด <laughs> เพื่อนๆว่าไงครับ ตัดไม่ตัด ตัดไม่ตัด แนะนำมาได้นะครับ <laughs> คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่ต้องตัดล็อก เหลือไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อุ้ยอากาศร้อนมากเลยครับเพื่อนๆโอ้โห เดี๋ยว เปิดน้ำอีกสักแถวนึง ไม่ไหวแล้วครับโอ้ย โอ้โหร้อนมากเลยครับ นี่ต้นนี้ก็สวยทีเดียวเพื่อนๆโอ้ยยอดก็แตกกันเข้ามา อายุ1ปี6เดือนแล้วครับ ต้นใหญ่บ้างเล็กบ้าง เดี๋ยวเปิดน้ำก่อน โอ้ย โอ้ย นี่เป็นระบบให้น้ำของสวนสบายๆนะครับเป็นแบบนี้ครับ โอ้ยร้อนมากเลยครับเพื่อนๆขอตัวเข้าหลบร้อนก่อนครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ ปุ๋ยที่ใส่ไว้ต้นละประมาณ 15-20 กิโลเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย สภาพต้นทุเรียน ปกติสวยงามดีครับหลังจากใส่มาแล้ว 3-4 วันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ